สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พัชนีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำตะตามจากคลิปที่แล้ว พี่พัชนีบอกไว้แล้วนะครับ
ค่ะ
ผมก็ต้องรีบจดเลย
ค่ะ
ไม่งั้นจะลืม <laughs> เส้นสมองสะบัด
<laughs> อืม
มันเป็นยังไงนะฮะมันเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
พี่พี่บอกตั้งแต่คลิปที่แล้วนะบอกว่าเส้นสมองจริงเส้นสมองของพี่พัชนีจะโค้งเข้ามาทางเนินจันทร์แต่ว่ามันสะบัดปิ้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
สะบัดสะบิ้ง
ค่ะ
พอสะบัดสะบิ้งนะฮะผมคิดว่าหลายๆท่านก็อาจจะมีเส้นสมองทำนองนี้นะฮะ
อืม
ผมก็ขอจะยกมือของพี่พัชนีเป็น case study เป็นกรณีตัวอย่างเลยนะครับ
อ่ะนะคะ ให้ดูมือจริงก่อน
ครับ
นะคะ เห็นไหมคะ
นี่นะ ฮะ
เส้นสมองพี่เนี่ยจะไม่เรียบ
ครับ
เป็นคลื่น
อืม ครับ
คุณเก่งเห็นไหม
ครับ
มือซ้ายคือนิสัยส่วนตัว
อืมอันนี้คือมือซ้ายนะฮะ
อ่าคุณเก่งว่าพี่เป็นคนเครียดไหม
ไม่เครียดนะฮะเป็นคน
พี่เป็นคนสนุกสนานเฮฮาชอบทะลึ่งตลกโปกฮา
ใช่ ใช่ ใช่
นะคะ แล้วก็เส้นสมองปลายเส้นสมองย้อน
อ๋อนี่คือมาที่เนินจันทร์และสะบัดขึ้นมา
นะคะ อ่ามัน มันอยู่เนินจันทร์ช่วงต้น แล้วมันสะบัดสะบัดหางก็เข้าสู่อังคารสูง
อ่า อ่า ครับ
ก็หมายถึงว่า
อืม
คนนี้เนี่ยนิสัยของเขาสนุกสนานเฮฮา
ครับ
เป็นคนชอบฝัน
คือคือคือเฮฮานี่คือความเป็นคลื่นใช่ไหมฮะ
ชอบ อ่า เป็นคลื่นเฮฮา
ครับ
แล้วเส้นสมองตกมาเนินจันทร์
อ๋อ
เนินจันทร์ตรงนี้เนี่ยไม่ได้เข้าสู่ศิลปะนะ เพราะมันอยู่
อ๋อ
จันทร์ช่วงต้นปลายอังคารสูง
อืม ครับ
ศิลปะเนี่ยเป็นศิลปะแน่พี่ไม่ชอบ เสร็จเรียบร้อยพอตกเนินจันทร์ก็หมายถึงว่าเป็นคนชอบฝัน
อ๋อ ครับ
ชอบมีไอเดีย ชอบมีความคิด
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ชอบต่อยอด
อืม
แล้วเสร็จแล้วพอคิดปุ๊บทำทันที
อ๋อไอ้สะบัดนี่
ใช่
ความหมายของสะบัดมันอยู่ตรงนี้
สะบัดนี่ก็หมายถึงว่าเป็นคนเส้นเขาเรียกเส้นสมองย้อน พอ
อ๋อ
คิดวางแผนแล้วทำทันที
อ๋อ
และไม่มองงานเล็ก
อ๋อ
เพราะว่าเข้าสู่อังคารสูง อ่าเวลาพี่ทำอะไรพี่จะเยอะๆ
อ๋อ
ถ้ามีเงินเนี่ย ก็ เอ่อซื้ออะไรเยอะๆไปเลยที่คนอื่นเขาซื้อกันยี่สิบไร่พี่ที่สี่ร้อยไร่
อ๋อชอบของใหญ่
ค่ะ ชอบเงินเยอะ
อ
นะคะ
ืม
เป็นประมาณนั้น
ครับ
นะคะ นอกจากไม่มีถึงได้ซื้อเล็ก
อืม
<laughs>
แต่ว่าใจใจใจ
เป็นคนใจใหญ่
ใจใหญ่นะฮะคือ
แต่ว่าคำว่าใจใหญ่ของพี่เนี่ย พี่อ่าไม่ใช่เป็นคนใช้เงินเปลืองแต่ก็แมวก็บอกว่าใช้เงินเก่ง
ครับ
แต่ที่ใช้เงินเก่งเนี่ย
อืม
ที่แมวเห็นเนี่ยหมดไปกับลูก ยี่สิบเอ็ด ตัว
อื
เพราะว่าหนึ่งบาเวกโต
ม
ยี่สิบเอ็ด ตัว
อื ม
เม็ดละเจ็ดร้อย
ครับ
นะคะก็ต้องให้กินลูก
อืม
ต้องให้ลูกกิน
อันนี้คือคุณสุนัขนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะ
ค่ะ แล้วก็ฉีดยา
ฮะโอ้โหนี่
ก็ยี่สิบเอ็ดชุด
ฮะ เออ
นะคะเขาบอกว่าบางทีทำไมเขามาฉีดทำไมไม่ฉีดไม่
ครับ
จะต้องมีรวมโรคด้วยมีวัคซีนป้องกันร้อยแปดโรคด้วย
อืม ครับ ครับครับ
นะคะแล้วอาหารเนี่ยคุณหนูทั้งหลายไม่กินจะต้องกินสมาร์ทฮาร์ท
อืม
แล้วไก่ก็ไม่ให้กระดูก
อื
ต้องให้กินแต่หน้าอกไก่
ม พี่พัชนี
ค่ะ
อันนี้เชื่อแล้วครับ
อืม
มันสะบัด
เรียกทำเพื่อคนอื่นเขาสะบัดไง
มันสะบัด ปกติถ้าถ้าไม่สะบัดนี่เลี้ยงหมาแค่สองตัวสองตัวพอสะบัดแล้วต้องยี่สิบเอ็ดตัว <laughs> แล้วหมาแต่ละตัวพี่พัชนีนะครับสุดยอดนะครับเป็นหมาสุดยอดมาเลย
กางมุ้งด้วย
นะครับเออนะฮะ คือต้องเอาใหญ่ๆ
คือสงสารสงสารนะคะ
พอสะบัดนี้ฮะแต่เอาแค่สองสามตัวนี่ก็มันไม่มันไม่มันไม่สมกับเส้นสมองสะบัดนะฮะมันต้องคิดอะไรใหญ่ๆครับ
<laughs> ไม่ใช่หรอกนะคะคือเราทนไม่ได้อะแต่นี้เรามาพูด
แต่เพราะฉะนั้นที่บอกว่าพี่พี่พัชนีแบบไม่ไม่ให้สุรุ่ยสุร่ายนะฮะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าอะไรนะร่องผิวหนังป่ะฮะ
อ่าโอเคแต่นี้มาดูอีกทีนะคะ
ร่องผิวหนังด้วยป่ะ ใช่ไหมฮะ
อ่ามาดูอีกทีหนึ่งนะคะมือขวา
ครับ ต้องดูที่ร่องผิวหนังด้วยนะฮะอันนี้สำคัญ
อ่าดูดูมาดูอีกทีนะคะ
ครับ
คือดูเส้นใจกับเส้นสมอง
อืมอืม
อันนี้เส้น
อันนี้ดูมือขวานะฮะ
อันนี้เส้นใจกับเส้นสมองเหมือนกันค่ะ
ครับ
เส้นใจกับเส้นสมองไม่ได้ห่างกันมาก
อืม
นะคะก็อ่านว่าเป็นคนที่รู้จักการจับจ่ายใช้สอย
อ๋อ
แต่นิสัยส่วนตัวของพี่เป็นคนตลก
ฮะ เออเออ
แต่ว่าถ้าเวลาทำงานแล้วจะ
งานอ๋ออ๋อนี่แยกเลยแยกมือได้เลยนะฮะ
อ่าต้องแยกเวลาพี่สอน
ครับ
คือพี่เป็นคนเอาจริงเอาจัง
อืมครับ
นะคะ เอาจริงเอาจังแล้วก็เห็นไหมฮะชีวิตพี่ ต้องทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน เห็นไหมฮะ
เอาจริงเอาจังแต่ก็สอนแบบสนุกสนานด้วยใช่ไหม
อ่าใช่มีสนุกสนานปน
ครับครับ
นะคะและชีวิตพี่เห็นไหมฮะวีคว่ำเดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวหงาย
อ๋อ
ฉะนั้นพี่รู้ตัวเองว่าชีวิตพี่เนี่ย ถ้าไม่เก็บเงินซื้อที่นะหมด
อ๋อ
พี่ก็เลยอ๋อเวลาหงายฉันมีเงินฉันก็ไปเสียซะสิ
อ๋อ
เราจะเสียซื้ออะไรเราก็เสียซื้อที่ไป
รู้ตัวก่อนแล้วก็พลิกแพลงไปตามปรับตัวไปตามสภาพการที่เรารู้ตัวล่วงหน้า
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราก็ต้องรู้ว่าเงินถ้าเราเก็บไว้เดี๋ยวจะมีเรื่องจ่าย
อืม ครับ
เราก็ซื้อที่ ได้ก็ซื้อที่เดี๋ยวขายเดี๋ยวซื้ออะไรประมาณนั้น
อื
พยายามมีหลักทรัพย์
ม ครับ
นะคะ
อืมมาครับเอานี้
แล้วหวยเนี่ยการพนันไม่เล่น ไม่เล่นแต่ว่าเล่นหุ้น
อืม
เล่นหุ้นแต่เล่นแบบเงินฝาก
อ๋อ อืม
เข้าใจใช่ไหมฮะ
หวย
ถ้าถูกฉันก็ซื้อแต่ต้องซื้อบริษัทที่มั่นคงถูกฉันก็ซื้อ
พระ ส่วนหนึ่งก็เป็นพลังงานของเอ่อเส้นสมองสะบัด หวยมันได้น้อย อันนี้มันหุ้นมันได้เยอะนะฮะอ่า
มันไม่ไม่ไม่ใช่หรอกค่ะบางทีพี่ก็ไม่ได้เล่นเป็นเดือนเดือนไม่มีก็ไม่ถูก
อ่า
ก็ไม่เอา
นะฮะ
เท่านั้นเองแล้วก็ต้องตัวมั่นคงก็แค่นั้นเอง
เออนะฮะ ครับ อืมนะฮะ
ใช่ไหมฮะแล้วกินอยู่ก็ต้องประหยัด
ครับเออ
อืม
ใช่ใช่พี่พี่มันจะมีความแบบ เขาเรียกว่าเอ้ยหลายอย่างนะฮะหลายอย่างถ้าเรามองดูผิวๆเผินๆนี่นะฮะเราจะมองเอ๊ะครูบาอาจารย์เราท่านนี้ ใช้ชีวิตไม่ balance เลย นะฮะลุยไปไปไปมาผมก็เคยต่อว่าพี่พัชนีบ่อยครั้ง
<laughs>
ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนี่นะฮะเพราะว่าเห็นท่านชอบ ลุยนู่นลุยนี่แล้วก็แบบว่ากังวลว่าเดี๋ยวใช่ไหมฮะว่าเดี๋ยวจะเป็นอะไรไปนะฮะลูกศิษย์ลูกหามันก็มันก็ นี่นะฮะมันไม่ใช่เรื่องเรื่องเรื่องที่ คนที่มีอายุมากแล้วจะไปลุยอะไรอย่างนี้พี่ก็ลุยลุยแต่ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่พี่พี่นี่ไปลุยไปตัดต้นไม้ตัดอะไรพวกนี้นะฮะตอนที่ป่วยไปใช่ไหมพอไปหมอไปวัดปรากฏว่าสุขภาพกลับดีเยี่ยมเลย
ค่ะ อ่าเช็คหมดค่ะอืมอ่า
นะ ครับเป็นการแบบสร้างสมดุลโดยการออกกำลังกาย ผมก็เลย
ไม่มีไขมันเลยมีแต่
ผมก็เลยปฏิญาณตัวเองแล้วนะฮะหลังจาก
อ่า มีแต่ไขมันดีทั้งนั้น
นะฮะหลังจากที่ดูลายมือนี่เมื่อกี้เห็นมือของครูบาอาจารย์เราชัดๆเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นพอเห็นมือของพี่พัชนีแล้วปล่อยท่านไปเถอะครับ <laughs> เพราะยิ่งห้ามท่านท่านก็จะยิ่งอยู่
<laughs> นะคะฉะนั้น
<laughs> ครับ
ฉะนั้นคนเราเนี่ยนะคะจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องวางแผน
ฮะ ครับ
นะคะต้องวางแผนแล้วตอนนี้ยุคเศรษฐกิจอย่างเงี้ยต้องรู้จักการใช้จ่าย
ใช่ ใช่
นะคะเอ่ออย่างพี่ชอบมากเลยอย่างเจเล้งเนี่ย
ครับ
นะวันนั้นที่เขาเอามะเขือยาวออกมาเขาบอกตรงไหนมันเน่ามันเสียเราก็เฉือนทิ้งไปแล้วมาผัด
ครับ ครับ ครับ
ขณะเขารวยเป็นแสนล้านก็ต้องทำของพี่ก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
เขาบอกอุ้ยมะเขือยาวนี้มันเน่าแล้ว
อืม
มันเน่าเองก็เฉือนที่เน่าๆทิ้งที่ดีก็กินซิ
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะก็เท่านั้นเองไม่ยาก
อ่า อืมครับ
อืม
พี่เพนก็เป็นคนขยันมากนะฮะ
ค่ะ
แต่ผมอยากจะสรุปคลิปนี้นะฮะ
ค่ะ
เราไม่ต้องขยันแบบพี่พัชนีก็ได้นะฮะ
ค่ะ
เรายึดหลักเอาไว้ครับ ทำน้อยแต่ได้มาก
อืม
ทำน้อยแต่ได้มากอันนี้สำคัญมากนะฮะไม่ต้องทำเยอะนะฮะแล้วอันหนึ่งเคล็ดที่ขอฝากเอาไว้
อืม
สิ่งที่จะทำเราให้ทำน้อยแต่ได้มากคือ
อืม
คืออะไรแมว นั่นนะครับ
การสร้าง connection นะคะ
ไม่ ไม่ไม่ใช่
อะไรคะ
ทำน้อยแต่ได้มาก
ทำอะไรล่ะ
โอ้โหทำมาเรียบร้อยแล้วครับนี่นะฮะ
อ๋อ
มาแล้วนะครับสิ่งที่ท่านอยากจะได้นะฮะซื้อชุดหนึ่งนะฮะแค่ สองพัน นะฮะ
กับคลิปอีกสองร้อยคลิป
นี่ฮะจะได้มือภาพเป็นแบบนี่นะฮะความคมชัดนี่ระดับนั่นเลยนะฮะไฮเดฟเลยนะฮะนี่นะฮะจะดูลายมือเมื่อกี้นะฮะดูมือนู้นมือนี้นะฮะจะมีนะฮะนี่ฮะจะมีชุดตรงนี้
อืม แล้วก็จะมีเสียงบรรยายด้วยนะคะ
ครับจะมีอีกอันหนึ่งที่จะเป็นคลิปนะฮะ
อืม
สองร้อยคลิปนะฮะกับสองร้อยมือนะฮะท่านศึกษาไปตรงนี้นะฮะแล้วลงทุนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถูกมากลงน้อย สองพัน บาท
ค่ะ
แต่สามารถที่จะเอาไปประกอบอาชีพได้นะฮะ
ระดับหนึ่งระดับระดับอ่า
สามารถที่จะเอาไปสร้าง connection ได้นะฮะ
ค่ะถ้าจะเรียนจริงๆรู้จุดอายุก็ต้องมาเรียน
ครับนะฮะ
นะคะแล้วก็คือตรงเนี้ยสองร้อยคลิปนะคะท่านรู้ระดับหนึ่งแต่ว่าเมื่อไปเรียนในห้องก็จะต้องเริ่มตั้งแต่เนินอะไรมันต้องรู้ลึกลงไปกว่านี้
ครับ ครับ แล้ว ท่านจะเหมือนกับเป็นคนที่มีความพิเศษในส่วนตัว
อืมค่ะ
นะฮะมันเป็นความที่แบบเฮ้ยเฮ้ยทำไม บางทีคนที่เพิ่งรู้จัก เขายังไม่รู้จักตัวเองของเขาเลย <laughs> บางทีนะแต่ท่านสามารถที่จะรู้จักรู้วงในรู้เมียเขา
อืม
รู้ลูกเขารู้ว่าคุณมีบุตรย่อมบุตรยากรู้อะไรรู้รู้แบบอะไรสิ่งที่
อืม
ไม่น่าจะรู้ได้เหมือนกับเป็นผู้วิเศษอันนี้มันก็น่าสนุกแล้วก็สร้างกัน
ค่ะ
connection ได้ต่างๆนานา
ใช่ค่ะ
นี่แหละฮะประโยชน์ของการที่ว่าถ้าท่านรู้สิ่งน้อยๆฮะ
ค่ะ อ่ะวันนี้ วันนี้ก็เวลาหมดแล้ว
อ่าครับ
นะคะก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะรายการนี้จะได้อยู่ไปนานๆขอบคุณค่ะพบกันใหม่
ครับ ครับ
คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ